ไปไล่ยูคา
ถ่ายวิดีโออะ
ใช่
Okay.
โอ้ยไม่ใช่ดิเราต้องถ่ายแบบแนวนอน ในทางไปไล่ยูคานะคะ
โฆษณาให้หน่อย
ทางใหม่นะคะ ตัดถนนใหม่ ปุ๊บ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 เขียวมาก
เขียวเหลืองครับ
เขียวเขียวฝั่งนี้ ฝั่งนี้ตาย
แห้งตายหมดแล้ว อืม สุด
ถนนจะแม่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง ยกสายอยู่ครัวอยู่
ถนนใหม่ถนนใหม่ ดินบ่ทันแน่นพี่น้องดินบ่ทันแน่น น้องเอียงก่อนละทางนี้ น้องเอียง มาเข้ามาทางน้องเอียงก่อน
<laughs> น้องยัง
เอามันก็บ่มีซื้อมีเสียงเนี่ยบ่
นี่ปะ เอาไปตามหาก่อน ไปถามกัน
เอาละบานเฮาสิมามื้อนี้ มารอบค่ำ
ถึงแล้วไร่ยูคาไร่น้อยร้อยล้านครับ นี่ ทางเขาบ่มีอาศัยทางเขาของชาวบ้านเขา
ตัว พื้นที่มีจำกัด จำกัดให้อยู่ค่าเบิดทางรถบ่มี
ชาดา ไร่ยูคา ไร่น้อยร้อยล้าน น้อยนิด งามแล้วค่ะพี่น้อง เบือง มาวัง เดือนที่แล้วยังตะเปาะตะแปะ อันนี้สูงท่วมหัวเบิดล่ะ
สวัสดีครับมื้อนี้มา <laughs> มาเบิ่งนี่นะครับเด้อพามาเบิ่งสวนยูคาเนาะ
Okay.
นี่ครับยูคาจักเดือนละปลูกปลูกได้เดือนใดก็เดือนเดือนเก้าเนาะ ปลายเดือนเก้าเดือนสิบปีที่แล้วครับ อันนี้ก็เดือนเจ็ดเดือนแปด สิบเดือนยูคาสิบเดือนนะครับ เสียหลักครับพี่น้องปลูกปีที่แล้ว ฝน ปลายฝนนั่นเนาะปลูกปลายฝนน่ะมันเสียหลักบัดนี้มันเฮ็ดให้นี่แหละครับ ต้น โอ้ยมาบางแรงบางอัน นี่ว่ามันสิตายเบิดนะครับนี่ ถือฝนน่ะลำต้นขึ้นมางามครับ อันนี้พันธุ์ H สี่ นะครับ H สี่ นะนี่ครับ ตัวที่เพิ่นรอดตายที่ว่าเพิ่นแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ คนน่ะ ความสูงเอามันเท่าใดล่ะ ผู้เว้าอยู่นี่สูงร้อยหกสิบ พอดีเป๊ะ นี่ก็สิประมาณ สองเมตร นะครับ สองเมตรกว่าคนละสามเมตรนะครับอยู่ค่าสิบเดือน โว้ ลำต้นพี่น้อง ไม่สุดแล้วบ่นี่ บ่ทันสุดดอกแต่ว่าเอา
บ่
นี่เบิ่งโค่นต้นนะครับ กำหุมพอดีประมาณนะครับ เป็นรอบวงประมาณสิบห้าเซนนะครับสิบห้าเซนติเมตร งามตลอดเนาะ พอมาเบิ่งรอบนี้ อันนี้ปลูกประมาณอ่าประมาณประมาณนะครับสองคูณสองบอกได้เลยเพราะว่าผมเป็นคนวัดนะครับวัดกันเองกับ ทีมงานผู้คนมาปลูกล่ะกับแม่เฒ่ากับ เมียคนก็ พี่น้องแม่เฒ่าเนี่ยนะครับสองคูณสองเมตร แม่เฒ่าอยากได้เมตรคูณเมตรว่าสั่นห่วย สองคูณสองเมตรอีกจัก เท่าใดล่ะอีกจักปีหนึ่งสองปีสิขึ้นมาได้เลยได้ครับ มันแย่งกันกินอาหาร <laughs> แต่แม่นแล้วเนาะใหม่ๆนี่ครับก็คือข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือคันเราปลูกแล้วมันถึกหน้าแล้ง เวลาหน้าแล้งนะ มันเตรียมให้ ยูคามันชะงัก นะครับบ่ว่าสิเป็นพืชทุกอย่างยูคายางพาราหรือว่าหยังก็ตามแต่เนาะพอชะงักแล้ว พอยูคามันชะงักแล้วมันก็เหมือนว่า มันบ่ขึ้นนะครับแต่ว่ามันสิออกแตกขางพอแตกขางมันก็กลายเป็นกิ่ง นี่เดี๋ยวต้องมาตัดแต่งกิ่งนะครับให้มันเหลือให้มันเลี้ยงลำต้น
Okay.
เออมันก็มันจะก็เลือกยากนะครับจังซี่เนาะ งามครับงาม โอ้ นี่มาเบิ่งว่ามันเด็ดสุดครับนั่นโอ้ยเนาะตั้งเทิงมาเนี่ย แตกออกสองกิ่งจริง เออถ้าแบบนี้คือไปขายอย่างเดียวแล้วครับเขา เขาลงพัน ลงหยังกับเรื่องหั่นอย่างเดียวเนาะ ไม่พัน H4 นี่มันน่าสิกิ่งมันหลายเนาะเบิ่งแล้ว มันน่าสิเหมาะกับการแบบ เข้าไปเฮ็ดหยังเฮ็ดกระดาษ บ่แน่ใจนะ แต่ถ้าพวกสิเอาไปเฮ็ดแบบ นั่งร้านเฮ็ดขึ้นงานก่อสร้างมื้อนี้เฮ็ด อ่าปักเสาชิปพายมื้อนี้ อาจสิปลูกที่กว่านี้หรือว่าอีกเป็นพันธุ์อื่นนะครับมันมีอีกมากมายที่ว่ามันบ่มีกิ่งหลายจังซี่ นี่ตัวนี้กิ่งหลายครับต้องมาแต่งตัดกิ่งออกซั่น เลี้ยง กิ่งนะครับลำต้นสิบ่สมบูรณ์ ไงครับครับบักนี้ โอ้ อันนี้สามเมตรสี่เมตรนะครับ สี่เมตรเลยครับ มันบ่ว่าหา อันนี้ว่าแต่ตัวมันงามนะครับมันเบิ่งทางมันบ่งามอันนี้มันเป็นหยังอย่างบ่งามมาเบิ่งครับ มา มาเลยมามือกล้องเฮา เป็นหยังจังบ่งาม บ่งามแล้วปลูกใส่แรงมันว่าให้มันเว้าได้นะ เดี๋ยวบ่ได้ปลูกใส่แรงปลูกใส่ฝนอยู่ มันแห่งปลายฝนเนาะ <laughs> จังไดคนมันอยากปลูกเนาะ นี่ครับบางต้นก็ตาย มาซ่อมเนาะ เดี๋ยวเอาพันธุ์แบบเมล็ดมาซ่อมธรรมดานะครับพันธุ์บานๆมาซ่อมไม่เผาเป็นเปล่านี่ H4 เฮามาเสริมทีหลัง ขึ้นได้บ่บ่ล่ะหมู่สิหมู่ใหญ่ไปเบิดแล้วบาดนี้สิเบียดกันนะครับ นี่ครับมาเบิ่ง ถามว่าเป็นหยังจังบ่งามนะครับ เป็นหยังจังบ่ขึ้นน้ำหมู่ แนมเบิ่ง ในกล่องเขาแนมเบิ่งน้ำฝุ่นพวกนี้นะ มันก็เป็นแถวเป็นแนวอยู่ได้ต้นกันเหลือเกือบทุกต้น H สี่ นะครับเพราะว่าเหมาะกับพืชเหมาะกับพื้นที่แล้ง พื้นที่แห้ง นะครับเหมาะเข้าว่า ทนแล้งทนแห้งได้โอ้ผมยอมรับว่าทนได้ดี H สี่ นี่แน่นอนครับ ทนได้จริงๆเฮ็ดสักงอกสักแงกคือสิบ่รอดนะติดฝนมากกับยอดแตกยอดแตกยังขึ้นนะครับเพียงแค่ว่ามันไปบ่ได้นะครับวงจรชีวิตขาดน้ำคือคน ทุกอย่างพืชทุกอย่างนะครับขาดน้ำ ไปบ่ได้หนึ่งก็คือปลูกปลายฝนสอง นี่ครับอ้ายมัน เห็นต้นทับนี่นะครับตัดมานี่ ว้ายโค่นเงา ดูดซึมไปแล้วครับเบิ้งเบิ้งดินกระหูนะครับยูคาเฮากระหูที่เดียวเนาะลักษณะมันดินมันกิน กินไปซ้ำใดละรัศมีของมัน ครับ นี่แหละครับเหตุผลหนึ่งที่ว่า เหตุให้ชีวิตเพิ่น ชะงักนะครับ ระแวกแนวนี้นะครับ โอ้ ต้องไปครับเนี่ย บ่ตายนะครับ H สี่ นี่ยอมรับว่าสุดยอดนะครับ ทนแรงทนทนแรงนะครับฝนนี่บ่ทันหูเพราะว่าบ่ทันเคยน้ำท่วมจักเทื่ออยู่แต่ว่าแรงนี่ทนแน่นอนครับ รอดละรอดรอดนะครับแต่เพียงแค่ว่าขึ้นบ่ได้ ขึ้นบ่ได้ก็คือนี่แหละครับ มีต้นอ้ายเพิ่นเนี่ยเต็มอยู่นี่ครับหากมันก็สิ ซ่อนไฟมาอย่างอาหารหมดแหละ ดินแห้งเนาะ นี่อันนี้เครือนะครับเอาออกเด้อเครือเด้อ นี่เอาออกมันหลดละ เดี๋ยวจะค่อยมาเอาออกใหม่ก็ได้ มาเบิ่งไว้ก่อนนะครับมือมืออื่นสิมา ใส่ปุ๋ยให้ตัวหน่อยให้มันทันตัวใหญ่ตัว เนาะบ่ทันกันจักสิทันบ่ทันก็บ่เป็นหยังแล้วมัน มีทุกต้นก็ดีแหละครับขึ้นทุกเงาทุกหยัง ตัดตอแรกนะครับสี่ปีสามปีนะครับแล้วแต่เนาะสี่ปีห้าปีเอาห้าปีสี่ปีห้าปี ตัดตอแรกแล้ว ขายตัวครับอันนี้ขายแล้วเอา ตัดทั้งหมดทุกต้นนะครับหน่อยใหญ่ตัดไป บานนี้ เพิ่นแตกมาใหม่เพิ่นละ ต่อสองนะครับ พอต่อสองแล้วมันสิ สม่ำเสมอตัวบัดนี้เนาะ
Okay.
พื้นที่บ่หลายไร่ดอก ได้สองไร่กว่าๆมานะครับปลูกสองคูณสองกับสองคูณสองก็เป็นสี่ตารางเมตรนะครับ สองสองเป็นสี่อ่า สี่ตารางเมตรหนึ่งต้นใช้พื้นที่สี่ตารางเมตรนะครับ อ่าหนึ่งไร่มีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อยตารางเมตรนะครับหารออกมานะครับหารสี่ออกมาเท่ากับจากต้น สามสี่ร้อยต้นแม่นบ่ กดเครื่องกิเลสเบิ่งนะครับผมก็บ่แน่ใจ ว่าซื้อมาปลูกที่แรกนะที่ หกเจ็ดร้อยนะครับ ตายหลายครับ พอตายบางทีมันก็กระแดงเขาก็เปลี่ยนต้นไม้นะครับ กระแดง โอ้ยแห้งอันนี้จะเป็นใส่ปุ๋ยบ่ล่ะบัดนี้ <laughs>
ขุดลงลึกๆ
นี่เนาะ ตัดแต่งกิ่งออก มาบางเงินเดือนที่แล้วบ่บ่ปานนี้เลยครับพี่น้อง เดือนที่แล้วมาแต่งกิ่งแล้วมันบ่ นี่มารอบนี้โอ้เนาะ มองเข้าไปข้างในเป็นแถวงามผมว่าคันปลูกนาก่อนฝนนะครับ ผลตอบรับที่ได้ผมว่า น่าสิ รุ่นใหญ่ๆเลยแหละครับ คือคือเรื่องเรื่องเรื่องความทนแล้งทนฝนไอ้ทนแล้งแนะนำแห้งครับ ทนแล้งนะครับดินแห้งปลูกได้ พันธุ์ H สี่ นี่ครับแนะนำนะครับ ถือว่าทนนะครับบ่ตายนะครับตายน้อยมากเพียงแค่ว่ามันขึ้นบ่ได้มันมันปลายฝนเนาะปลูกแล้วฝนตกแต่อยู่ สองสามเทื่อมั้งแม่เฒ่าแล้วก็มาหดน้ำ แม่เฒ่ามาหดน้ำหดน้ำอยู่ค่านะครับเจ็ดร้อยต้นหิวตัว แม่เฒ่าอายุเจ็ดสิบแปดสิบเจ็ดสิบกว่าๆเนาะ แข็งแรงของเพิ่นอยู่
เจ็ดสิบเอ็ด
อืมเจ็ดสิบกว่าๆมันก็ไม่หิวหดน้ำ หิวให้มันติด มันมีฝนตกใส่อยู่นิดนึงนะครับ H สี่ นะครับแต่ละเรื่องจริงเรื่อง เรื่องงานนี่ผมบ่แน่ใจนะเพราะว่า ตามเห็นมันก็ตามต้นไหนมันสมบูรณ์ กิ่งมันก็บ่หลายดอก แต่ต้นใดที่มันชะงักเหมือนว่ามัน มันแรงแรงหัดมันก่อนนี่ มันสิแตกออกกิ่งกิ่งหลาย นี่ ครับ